สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับครูต้าอีกครั้งนะครับกับวิชาวิทยาศาสตร์ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งครับ สำหรับคราวที่แล้วยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าว่าพวกเราเรียนเรื่องอะไรกันไป ใช่แล้วล่ะครับ พวกเราได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับตัวเราพืชและสัตว์ใช่ไหมครับ ถ้าใครจำไม่ได้ครูต้าแนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นหน่วยการเรียนที่สอง แต่เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้แล้วแล้วก็ตามครูต้าไปเลยครับ พิว ครับผมก็สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึง หน่วยการเรียนรู้ที่สอง ชื่อหน่วยนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่าพืชและสัตว์ในท้องถิ่นนั่นเองครับ สำหรับตัวชี้วัดเราจะพูดถึงการ นักเรียนจะต้องระบุชื่อพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณต่างๆที่ได้จากการสำรวจแล้วก็บอกสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมในบริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่ในบริเวณที่สำรวจครับ ซึ่ง หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอ นี้เสร็จแล้วเนี่ยนักเรียนก็ลองเดินสำรวจรอบๆบ้านเรานะครับว่า บ้านเราเนี่ยมี พืชและสัตว์ อะไรที่อาศัยอยู่บ้างเช่นถ้านักเรียน ในบ้านนักเรียนเนี่ยปลูกพืชอย่างเช่นต้นมะม่วงนะครับก็เราก็จะเจอต้นมะม่วงใช่ไหม หรืออาจจะมีตำลึงขึ้นพันต้นมะม่วงอยู่เราก็จะพบกับต้นตำลึงด้วยอย่างนี้นะครับ พวกนี้เหล่านี้ก็เป็นพืชนะครับบางคนอาจจะมีที่นาติดอยู่กับบ้าน แล้วก็ได้ปลูกข้าวใช่ไหมครับ ก็ หนูก็พวกเราก็จะเจอ ต้นข้าวเนาะประมาณนี้นะครับอ่าแล้วพวกสัตว์ที่อาศัยอยู่ ในบริเวณบ้านเราก็มีอะไรนกกระจอกใช่ไหม หรือไม่ก็พวกจิ้งจกตุ๊กแกแมลงต่างๆนะครับ หรืออาจจะมีกระรอกกระแตอาศัยอยู่ตามต้นไม้ใกล้ๆบ้านเราก็ถ้านักเรียนเจอก็ลองอาจจะถ่ายภาพหรือไม่ก็จดบันทึกไว้ได้เนาะนะ นักเรียนก็ได้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมอ่าเช่น ถ้าเกิดว่านักเรียน จะเจอดอกบัวอย่างเงี้ยนักเรียนคิดว่าจะเจอบนบกไหม อ่านักเรียนก็ต้องเจอในตามแหล่งน้ำต่างๆใช่ไหมครับเพราะว่า พวกพืชตระกูลบัวเนี่ยเขาก็ต้องเป็นพืชที่อยู่ในน้ำเนาะบนบกเขาก็จะไม่สามารถขึ้นได้เช่นอ่าประมาณนี้นะครับเป็นอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะก็ถ้านักเรียนสามารถบอกสภาพแวดล้อมที่เหมาะกับพืชและสัตว์ ที่อาศัยอยู่ได้เนี่ยก็ถือว่านักเรียน สอบผ่านนั่นเองครับ นะครับเดี๋ยวเราจะพานักเรียนไปรู้จักกับพืชและสัตว์ที่พบในบริเวณสระน้ำครับ อย่างที่ครูต้าเกริ่นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ในสระน้ำเนี่ยเราก็จะพบกับ พวก พืชตระกูลบัวใช่ไหมครับพวกดอกบัวต่างๆเนาะ ทีนี้ เราจะเจอตัวอะไรหรือพืชอะไรที่พบในบริเวณสระน้ำบ้างเดี๋ยวนักเรียนลองไปดูพร้อมกับครูต้าเลยนะครับไปกันเลย อ่าสองคนนี้ก็ไปสำรวจสระน้ำนะครับ เจออะไรบ้างนะ โอ้เยอะแยะเลยนะครับพวกพืชก็มีบัว มีต้นธูปฤาษีใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็นี่พวกสาหร่ายต่างๆเนาะอ่า และพวกสัตว์ก็ได้แก่พวกปลากบ นะฮะอ้าว แหมครูต้าพูดไม่ทันคลิปเลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวย้อนให้นะ อ่า โอเค อ่าตรงนี้เป็นสาหร่ายนะครับพวกสัตว์ก็ได้แก่กบนะครับพวกปลาต่างๆกุ้ง หอย อ่าหรือบางคนก็บอกว่าเจอปูด้วยครับคุณครูอ่าใช่แล้วครับ นะ ก็หลักๆก็จะเป็นสัตว์ที่อ่าดำรงชีวิต อยู่ในน้ำหรือว่าเกี่ยวข้องกับ อ่าน้ำนั่นเองครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ต่อไปเลยดีกว่า ครับผมสำหรับ สไลด์นี้นะครับก็จะพูดถึงพืชและสัตว์ที่พบในบริเวณทุ่งหญ้าจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราลองค่อยๆดูไปนะครับ เจออะไรบ้างนะโอ้มีวัวด้วยแล้วยังมีอะไรอีกนะ โอ้โหมีทั้งวัวมีทั้งควายเลย นี่ ถ้าเกิดว่าอ่าเป็นเด็กๆที่ ดูอยู่ทางบ้านแล้วก็อาจจะอยู่ในเมืองก็จะเจอสัตว์เหล่านี้ยากหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเด็กนักเรียนของครูต้านั้นโอ้โหที่บ้านนี่บางคนเลี้ยงเองเลยนะครับ อ่ะมาสรุปก็คือพืชและสัตว์ที่พบในบริเวณทุ่งหญ้านั้น ก็จะประกอบไปด้วยต้นไม้ต่างๆใช่ไหมฮะ แล้วก็พวกพืชที่เป็น ไม้พุ่มหรือพุ่มไม้เล็กๆนั่นเอง จากนั้นก็ พูดถึงคำว่าทุ่งหญ้าก็ต้องมีหญ้าใช่ไหมครับ ก็จะมีหญ้าชนิดต่างๆ ทำไมต้องมีหญ้าชนิดต่างๆอ่าด้วยความที่เป็นชื่อว่าทุ่งหญ้าก็ต้องมีหญ้าใช่ไหมครับ แล้วสัตว์ที่จะอยู่ในทุ่งหญ้าก็ต้อง กินอะไรเป็นอาหาร ก็ต้องกินหญ้าเป็นอาหารเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ ก็เราก็จะเจอพวกวัวใช่ไหมฮะ เจอควาย หรือถ้าเกิดอยู่ในทุ่งหญ้าที่อยู่ในป่าลึกๆ ก็จะเจอพวกกวางใช่ไหมครับ กวางก็กินหญ้าเนาะ อ่า พวกกระทิงใช่ไหม อ่าก็กินหญ้าทั้งนั้นเลยเนาะ ก็จะเจออ่า สัตว์ป่าชนิดต่างๆครับ อาจจะเจอช้างด้วยเออช้างนี่ก็กินพืชได้หลายชนิดนะครับ หญ้าเขาก็กินได้เนาะ ฉะนั้นพืชและสัตว์ที่พบในบริเวณทุ่งหญ้ากล่าวโดยสรุปนะครับ อขอให้นักเรียนจำง่ายๆว่าก็เป็นพวกสัตว์ที่กินหญ้าทั่วไปนั่นแหละ ก็พวกวัวหรือว่าพวกควายนั่นเองครับ อ้าวต่อมานะครับสำหรับ สไลด์นี้เราก็จะมาเจอ พบกับสัตว์ที่พบได้ในบริเวณใต้ดิน บริเวณใต้ดินนั้น อะไรกันเนี่ยมีสัตว์อาศัยอยู่ด้วยเหรอครับ ใช่แล้วมีสัตว์อาศัยอยู่ใต้ดินด้วยละ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ เหมือนใต้ดินจะไม่ค่อยอ่ามีอาหารหรือมีอากาศให้หายใจเท่าไรเลยใช่ไหม แต่ก็ มีก็ก็ยังพบสิ่งมีชีวิตได้เช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไส้เดือนใช่ไหม ไส้เดือนเนี่ยเขาก็จะ กินดินนะ กินดินเพื่อเอาดิน ที่มีธาตุอาหารอยู่เนี่ย เขาก็กินกินดินเข้าไปแล้วก็ ดินเนี่ยก็จะผ่านไปถึง กระเพาะอาหารหรือลำไส้ของเขานั่นเองครับ แล้วก็เขาก็จะย่อยดูดซึมเอา ส่วนที่เป็นธาตุอาหารที่อยู่ในดินนะครับนะนะกินเข้าไป แล้วก็พวกมดต่างๆ มดก็ทำรังอยู่ใต้ดินใช่ไหมครับอ่าพวกมดต่างๆนี้เนาะ มดก็อยู่ใต้ดิน เวลาขึ้นมา หาอาหารก็ขึ้นมาบนดิน ไปอ่าถ้านักเรียน ไปทานข้าวแล้วก็ หรือว่าทำขนมตกอยู่กับพื้นมดก็ อาจะไป เก็บเอาอาหารเหล่านั้น ลงมา เอาไปไว้ในโพรงใต้ดินเนาะเพื่อ การบริโภคต่อไป นอกจากนี้ นักเรียน ลองคิดดูสิครับว่านอกจากไส้เดือนกับมดเนี่ย นักเรียนคิดว่ายังมีสัตว์อะไรที่อยู่ใต้ดินบ้างนะ ครูต้าให้เวลาคิด หนึ่งวินาทีโอ้โหนักเรียนบอกเร็วไปไหมครับคุณครู <laughs> ใช่ครับอ่าโอเคไม่ต้องคิดมากครับครูต้าเฉลยให้เลยดีกว่า ไม่รู้ว่านักเรียนจะคิดทันกันหรือเปล่านะ ใช่แล้วโหเก่งมากเลยบางคนตอบถูกนะเนี่ยพวกปลวกนั่นเองปลวกก็ทำรังอยู่ใต้ดินเช่นกันครับก็จะกินพวกอ่าเปลือกไม้หรือหรือกินต้นไม้นั่นเองเนาะแล้วก็ยังมีอ่าพวกสิ่งมีชีวิตที่ขุดดินเก่งๆเช่นตัวตุนอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็สร้างโพรงอยู่ใต้ดินด้วยเนาะแต่ก็หลักๆในอ่าสไลด์นี้นะครับก็อยากให้เด็กรู้จักกับสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อยู่ใต้ดินอย่างเช่นไส้เดือนกับมดเป็นหลักแล้วกันนะครับ อ่ามาถึงพืชและสัตว์ที่พบในบริเวณสวนหย่อมอ่าสวนหย่อมบ้านใครมีสวนหย่อมจัดสวนสวยๆบ้าง ถ้านึกไม่ออก ครูว่าที่โรงเรียนของเด็กๆทุกคนก็ต้องมีสวนหย่อมกันหมดแล้วนะ อ่าอย่างโรงเรียนของเราโรงเรียนวัดโพแสงกาญจนราษฎร์ก็จัดสวนหย่อมไว้ อ่า หลายบริเวณด้วยกันนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ ซึ่งอ่า ในสวนหย่อมเนี่ยเราก็จะพบกับแมลงต่างๆอย่างในภาพนี้เราก็จะเห็นผีเสื้อใช่ไหมครับ อ่าพวกแมลงต่างๆนะครับแล้วก็สัตว์ต่างๆก็ได้แก่พวกนกหรือในภาพนี้ก็จะพูดถึงกระรอกอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถพบได้ในบริเวณสวนหย่อมเนาะ แล้วถ้าเกิดเรา อ่าลองคิดเพิ่มสิครับว่า เรายังเจออะไรได้อีก พวกสัตว์ต่างๆ อ่าโอเคครับอย่างโรงเรียนครูต้าก็จะเจอสุนัขด้วยเนาะ ก็อ่า โรงเรียนครูต้าติดกับวัดครับก็จะมีสุนัขเยอะหน่อยนะก็จะมีสุนัขด้วยนอกจากนี้ก็ยังมีนกใช่ไหมครับส่วนใหญ่นกเนี่ยก็ไปทั่วแล้วเนาะเพราะเขาบินได้ใช่ไหม ก็จะเจอนกเจอผีเสื้ออ่าผีเสื้อมีไปละเจอแมลงปอเนาะเจออะไรอีก เจออ่าโอ้ บางทีก็เจองูซะด้วย แต่เราไม่อยากเจอเนาะเออบางทีก็เจองูได้นะครับเด็กๆก็ต้องระวังตัวหน่อยนะนอกจากนี้ก็ยังเจอพวกพืชที่เป็นพุ่มไม้หรืออ่าพืชที่เป็นดอกไม้ต่างๆนะครับแล้วก็อ่าไม้ยืนต้นต่างๆนั่นเองครับอย่างโรงเรียนครูต้าก็จะมีต้นอ่า อ่าอะไรนะฮะอินทนิลตะแบกอะไรพวกนี้เนาะ ก็เป็นพืชสวยๆนะ ก็แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันแต่หลักๆเราก็จะเจอพวกแมลงพวกผีเสื้อแล้วก็ อ่าพุ่มไม้ต่างๆแล้วก็กระรอกเนาะอ่าให้เด็กๆจำไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่าครับสำหรับ ส่วนนี้ก็เราก็จะมารู้จักกับ อ่า สภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งอาศัยของพืชและสัตว์นะครับ เราลองมาดูในคลิปวิดีโอนี้สิครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลย โอ้ เจออะไรบ้างครับ เสือช้างกวาง โอ้อันนี้เป็นป่านั่นเอง มีต้นไม้ต่างๆ มีอะไรอีกนะ โอ้ ในบริเวณแหล่งน้ำเป็นที่อยู่อาศัยของใครครับ โอ้โห ปลาหลายชนิดเลย พวกกุ้ง พวกบัว สาหร่าย ใช่ไหมครับ ฉะนั้นหลักๆที่นักเรียนควรรู้ก็จะมีบริเวณที่เป็นบนบกและก็เป็นแหล่งน้ำนั่นเองครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู อ่า สไลด์ต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรยากเนาะ อ่า ไปกันเลย อ่า โอเคครับ มาถึงสภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งอาหารของพืชและสัตว์ เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะ โอเคครับ เดี๋ยวครูต้าจะค่อยๆอธิบายให้เด็กๆฟังนะครับ โอเค <coughs> บริเวณนี้เราก็เป็นบริเวณทุ่งหญ้านะครับ ก็อ่าอย่างที่บอกขึ้นชื่อว่าบริเวณทุ่งหญ้าใช่ไหมครับ ก็ต้องมีหญ้า อยู่เยอะเลยเนาะ ซึ่งหญ้าเนี่ยก็จะเป็นแหล่งอาหารของพวกวัวนะครับ หรือสัตว์ที่กินหญ้าเป็นอาหารนั่นเอง ฉะนั้น ในดินเนี่ย ที่ จะสามารถทำให้พืชนั้นเจริญเติบโตได้นะครับ บริเวณในดินเนี่ยจะต้องมีธาตุอาหารอยู่ในดินครับ นะถ้าไม่มีอาหารอยู่ในดินเนี่ยพวกพืชต่างๆ หรือไม่แม้กระทั่งต้นหญ้าเนี่ยก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้นั่นเองครับ ฉะนั้นในบริเวณทุ่งหญ้าเนี่ยนอกจาก จะมีหญ้าซึ่งเป็นแหล่งอาหารของพวกวัวใช่ไหมครับ ในดินก็ยังมีอาหารซึ่งเป็นแหล่งอาหารของพืชนั่นเองครับ พอจะเข้าใจเนาะอ่าโอเค นั้นเดี๋ยวครูต้าผ่านไป สไลด์ต่อไปเลยนะครับ อ่าโอเคครับ มาเข้าสู่สภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงลูกอ่อนของสัตว์นะครับอ่าโอเค อ่าพวกสภาพแวดล้อมที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็อ่า ถ้าเป็นบริเวณชายหาดใช่ไหมครับ ชายหาดที่ใกล้ กับอ่าพวกเรามากที่สุดก็จะเป็นชายหาดลาย ชายหาด บางแสนใช่แล้วครับ เพราะว่าโรงเรียนของครูต้าอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งติดกับจังหวัดชลบุรีเลย ฉะนั้นหาดที่ใกล้ที่สุดก็คือบางแสนนั่นเองนะฮะ ซึ่ง บางแสนก็ มีนักท่องเที่ยวเยอะเนาะอาจจะถูกรบกวนไปแล้ว แต่ในชายหาดที่อยู่ห่างไกล อย่างเช่นบนเกาะอย่างนี้นะครับ จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวไปรบกวนนะครับ เต่าก็จะมาวางไข่อยู่ บริเวณพวกพื้นทรายใช่ไหมครับ นะ หลังจากนั้นก็ พอ ลูกเต่าได้ออกมาจากไข่ก็จะลงทะเลไปอาศัยอยู่ในทะเลต่อไปนะครับ แล้วนอกจากนี้พวกบนต้นไม้นะครับก็ยังเป็นแหล่งทำรังของนก ต่างๆเนาะ นกก็ชอบทำรังอยู่บนต้นไม้เด็กๆสงสัยไหมครับทำไมต้องทำรังอยู่บนต้นไม้ อ่าก็เพราะว่า ต้นไม้มันสูงใช่ไหมครับ พอต้นไม้สูงเนี่ยพอนกเขาทำรังที่สูงๆอ่าพวกสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่บนบกข้างล่าง ก็ ไม่ค่อยมีความสามารถด้านการปีนป่ายเท่าไหร่ใช่ไหมครับเป็นส่วนใหญ่เนาะฉะนั้นก็ทำให้รังนกที่อยู่บนต้นไม้เนี่ยก็ปลอดภัยจากสัตว์นักล่าต่างๆนะครับเนาะก็ทำให้ พ่อแม่นกเนี่ยก็ได้เลี้ยงลูกอย่างสบายใจไม่ต้องกังวลเรื่อง พวก สัตว์ต่างๆจะมาล่าเขาไปเป็นอาหารนั่นเองครับ โอเคครับเดี๋ยวไป สไลด์ต่อไปเลยนะ อ่าโอเคก็มาถึงสไลด์สุดท้ายแล้วของวันนี้นะครับ อ่าของคลิปนี้นั่นเองครับอ้าวสภาพแวดล้อมที่เป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์ อ่าตะกี้เราได้เห็นชายหาดไปแล้วเราลอง ลงมา อ่า ลงไปในน้ำนะครับลึกลงมาอีกสักหน่อยนึงจะเจออะไรนะ ใช่แล้วครับเราก็จะเจอกับปะการังนั่นเอง เห็นไหมครับปะการังก็จะเป็นแหล่งหลบภัยของปลาและกุ้ง อ่าแล้วก็สิ่งมีชีวิตเล็กๆต่างๆนะที่ที่พบในน้ำไหมอ่านะครับ อย่างอ่าในภาพนี้นะครับอ่าเดี๋ยวคุณตาชี้ให้ดูก่อนอ่าอย่างในภาพนี้นักเรียนก็จะเห็นปลาอะไร บางคนบอกปลานีโม่อ่าโอเคก็ไม่ผิดนะแต่ถ้าจะให้ถูกต้องเราต้องเรียกว่า ปลาการ์ตูนนะครับ ปลาการ์ตูนส้มขาวนั่นเอง นะ พวกปลาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปลาปลาการ์ตูนนะก็จะอาศัยพวกแนวปะการังนี่แหละนะครับเป็นแหล่งหลบภัยแล้วก็หาอาหารนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นพวกกุ้งพวกปูปลาดาวเนาะ ก็จะอาศัยอยู่ในบริเวณนี้แทบทั้งสิ้นนักเรียนเห็นไหมครับนี่ปลาพวกนี้เป็นปลากินเนื้อเนาะก็จะเป็นปลานักล่านะคอยจะล่า เอาพวก ปลาตัวเล็กๆเหล่านี้กินเป็นอาหารใช่ไหมฉะนั้นถ้าปลาตัวเล็กๆเหล่านี้ ซึ่งเป็นของโปรดของปลานักล่าเนี่ย ว่ายน้ำออกไปห่างจากแนวปะการังมากเกินไปเกิดอะไรขึ้น ก็จะโดนจับไปเป็นอาหารนั่นเองใช่ไหมครับฉะนั้นเขาเลยต้องหลบภัยอยู่ตามแนวปะการังอย่างนี้นั่นเองครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกกันไหมครับเด็กๆอ่าสนุกใช่ไหมครับ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงแหล่งที่อยู่อ่าของพืชและสัตว์บริเวณทุ่งหญ้าใช่ไหมครับ เราได้เจอกับอ่าต้นไม้นะครับวัวควายใช่ไหมซึ่งอ่าในแถบหมู่บ้านเราเนี่ยเราก็ อ่ามีการเลี้ยงสัตว์ประเภทอ่าพวกวัวนะครับ อ่าอยู่ค่อนข้างมากเลยใช่ไหมครับเด็กๆ นอกจากนี้ก็ยังได้รู้จักอ่าพวกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในใต้ดินใช่ไหม นะแล้วก็ บริเวณที่เป็นสวนหย่อมใช่ไหมครับอย่างโรงเรียนเราก็มีสวนหย่อมอยู่หลายจุดเนาะซึ่งอ่าพวกคุณครูก็ อ่ามาจัดไว้ให้เด็กๆได้เพลิดเพลินกับความสวยงามแล้วก็มองไปก็สบายตาใช่ไหมครับ ในสวนหย่อมก็จะมีสัตว์ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระรอกใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อเนาะนอกจากนี้ก็ยังมีอ่านก นะหรือว่าอ่ากิ้งกาอะไรอย่างนี้เนาะอาศัยอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็เราก็ได้เรียนรู้ถึงอ่า แหล่งอาหารของทั้งพืชและสัตว์ ต่างๆใช่ไหมครับอ่าในทั้งบริเวณทุ่งหญ้า ชายหาดและสุดท้ายเราก็ได้รู้จักกับแหล่งหลบภัยของสัตว์ที่อยู่ใต้ทะเลเช่นตามอ่าปะการังต่างๆเนาะอ่า วันนี้ก็เด็กๆก็น่าจะได้ความรู้ไปกัน มากมายพอสมควรเลยนะครับ อย่างไรก็ดีก็อยากให้เด็กๆได้อ่า ลองทบทวนดูอีกครั้งนะครับโดยการทำการบ้านที่ครูต้าให้ไปเนาะ หรือไม่ก็ถ้าคุณครูคนไหนสั่งก็เด็กๆก็ต้องตั้งใจทำการบ้านเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่เราเรียนไปนะครับ เช่นเคยก็คืออ่าถ้าตรงไหนที่เด็กๆไม่เข้าใจก็สามารถย้อน คลิปของเรานะครับเราก็รีเพลย์กลับเข้าไปดูนะครับซ้ำได้หลายๆครั้งจนเด็กๆเข้าใจเลยนะครับ หรือถ้ามีคำถามอยากจะถามครูต้าก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์หรือว่าจะคุยกันในห้องไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลากันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับช่วงนี้ เป็นช่วงที่ มี อุบัติการณ์ เรื่องโรคโควิดใช่ไหมครับที่กำลังระบาดอยู่ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับก็ขอให้ ผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคน ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แล้วก็มีสุขภาพดีกันทั่วหน้านะครับ ก็อย่าลืมเดี๋ยวเราพบกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องใดนั้นก็อดใจรอนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ครูต้าลาไปก่อน บ๊ายบายเด็กๆสวัสดีครับ